เฮานอนอยู่ริมทะเลเด้อนี่ทุกคน
แม่นแล้ว
เดียแน่ว่าน้องโอพรุ่งนี้เดินทางลำบาก <laughs> ขี่เครื่องบินไปเถอะ
เออ
ขี่เครื่องบินกลับลาวเด้อ <laughs> เขาว่า
ตั๋วเครื่องบินน่าจะหลายตังค์อยู่
หลายตังค์
อานา
กินที่ภูเก็ตด้วยอานาอานาคืออะไร
กินที่ภูเก็ต อันนั้นก็คือแบบ
อานา
อานา
พี่อันเนี้ยฟังตลอดอันนะ
อานา
<laughs> ไม่อานะ
อานา อานานี่บ้านพี่หมายถึงว่าเป็นน้องของพ่อเงี้ย
<laughs>
อานา
อันนะ
พูดดีๆใต้นะ ใต้นะยายานะ
คนตาย
อืม
ต้องให้ตุ๋ยพูดใต้ให้ดู ฟังทันไหม
วันนี้ผมจะมาแร่งตายนะ แร่งตายกิน ก๋วยจับยวน
โอ้
เฮ้ยพี่อันเนี้ยพูดหน่อย
สบายดีเนาะสบายดียามค่ำคืนที่ว่าพวกเรามาพากันแคมป์มื้อนี้สินอนเต้นเนาะแต่ว่าเต้นเรายังบ่ทันกางเทื่อ สิมาหาแนวกินก่อนเนาะมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด
กินอะไรอ่ะ
ก๋วยจับยวนกินก่อนเนาะเพราะว่า ในโซนนี้ก็เป็นโซนค่ำๆที่ว่าหากินค่อนข้างว่ายากนะ
กิน
แต่เรามีอาหารสำเร็จรูปเราก็เลยว่า
พี่แน่ใส่สามห่อเลยเนาะ
ตามหอก็ได้
โอเคซั้นเราก็กินนี่ก่อนแหละมื้อนี้นี่เนาะ
กินอันนี้ก่อนเนาะมื้อนี้
ซ้ำซาพออิ่ม
โอ้พร้อมซาพออิ่มอิ่มแท้
<laughs>
เฮานอนอยู่ริมทะเลเด้อนี่ทุกคน
แม่นแล้วอยู่ฝั่งนั้นน่ะทุกคนฝั่งรถฝั่งนี้กายรถที่ไปก็สิแม่นทะเลแล้วเนาะซึ่งตอนนี้เราอยู่อุทยานหยังอู้
อุทยานสิรินาถ
โอ้จื้อซื่อสิข่อยบ่จื้อข่อยจึงถามเจ้า
เอา
<laughs>
ถ้าไปอยู่ทะเลเห็นแสงสีเขียวเต็มทะเลเพราะเขามาหาปลาหมึกกันหาปลาเต็มเลย
เนาะ เนาะ เจ๊แน่ไป
เนาะ
ไปนั่งเล่นได้ พระจันทร์นะพระจันทร์มีแสงนะโอ้เดินเล่นในทะเลได้เลย
เนาะแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีอยู่เลย
ก็ดีอยู่สว่างท้องฟ้าโล่งอยู่
หาดอันนี้มันใกล้ๆสนามบินทุกคนยินเสียงนนขึ้นเสียงนนลง
อืม
เสียแน่ว่าน้องโอพรุ่งนี้เดินทางลำบาก <laughs> ขี่เครื่องบินไปเถอะ
อืม เออ
ขี่เครื่องบินกลับลาวเด้อ <laughs> กลับมา
ตั๋วเครื่องบินน่าจะหลายตังค์อยู่
หลายตังค์ เนี่ยเห็นแบบมันยนต์มันไปฝากปุ๊บมันไปสิงคโปร์อะ
ไม่
เนาะ
นี่แหละส่วนใหญ่ ก็อยู่ในไทยเป็นกรุงเทพมันมี
น่าจะเป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้า
มันอาจจะ
เริ่มสตาร์ทซื่อๆมันต้องได้โค้ง
อ๋อเนาะ
แม่นเพราะว่าต้องได้ใช้รัศมีค่อนข้างว่ากว้างเติบอยู่
แต่ก่อนมันก็มีตอนที่เปิดประเทศอ่ะมันก็ช่วงนี้เป็นคล้ายๆเป็นแบบ พื้นที่ที่จะต้องมาอะไรประมาณว่าอยู่เพื่อ กักตัวก่อน7 วันก็เลยภูเก็ตก็เลย
อ๋อ
คนหลายนักเที่ยวก็ต้องมานี่เพราะละเพราะพ้นระยะเวลาที่เขากักตัวก็เที่ยวได้ทั่วประเทศอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ้
เขาจะเรียกว่าอะไรที่ก็ลืมแล้วช่วงนั้นแล้วนักเที่ยวก็มาอยู่ที่แล้วการท่องเที่ยวมันก็เลยสะพัดก็มาสะพัดเพราะว่าภูเก็ตนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อแล้วล่ะ
อ๋อ โอ้แสดง
มันก็ไปทะเลได้ไปภูเขาได้มีอุทยานได้เมืองได้คือมัน cover หมดอยู่ในภูเก็ตแล้วมันก็เหมือนอยู่เกาะเพราะนี่เป็นเกาะ
มันคือรวมทุกภาคของไทยมาอยู่นี่เนาะภูเก็ตเนาะ
ในเรา ความเจริญอยู่ตรงกลางรอบรอบทะเลก็เป็นทะเลแล้วก็อุทยานก็มีธรรมชาติก็มี
ภูเขาก็มี
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเก็บขยะนะ
โอเค
มีเครื่องอยู่
เนาะ
น่าแซ่บบ่ตัว
แต่ว่าเส้นเป็นเส้นเฝอบ่ว่าอูจะวะ
บ่เส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละเออเส้นก๋วยจั๊บนี่แหละแต่ว่ามันเป็นเส้นน้อย
เนาะ
ต้มสุกๆแล้วเขาจะค่อยปรุงเครื่องปรุงบาดเดียว
โอเค
อืม
อืม
กินในยามค่ำคืนเนาะพอแต่ข้ามคืนนี้ไปแล้วก็
หาอันใหม่กิน
หาน้ำอ้อยกินจัก 2-3 กระป๋องก็นอนมื้อนี้
อืมเราไปกินกันข้างนอกได้ข้างนอกไปก็คือ ร้านอาหารแล้วก็พวกไอ้ ร้านค้าเต็มไปที่หาดป่าตองนะโอ้โหยังกับกลางวันเลยอะ
แม่นป๊าด
หาดป่าตองนี่ขึ้นชื่อนะเห็นป่ะแต่ว่าที่จอดรถหายากมาก
แม่น แสดงว่าอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดโรงแรมแบบ อันแข่งขันกันหลายเนาะแบบเขาเจ้ามีเขตที่น้อยๆเขาเจ้าก็พยายามอันเฮ็ดโรงแรมให้มันงามให้มันหรูหราเนาะ
เออ ใช่
เมืองธุรกิจ
แข่งขันเมืองธุรกิจ
ใช่การแข่งขันสูงด้วยน้อง
เมืองธุรกิจเมืองท่องเที่ยว
คันพี่อันแน่บ่ครอบครัวพี่อันแน่บ่ล่มจม
แมน
<laughs> ตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้กลับคืนมาดีแล้วแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ไงแบบเจ็บใจกับมองนี่ก็เลยจะขึ้นไปเหนือแทน
เออ ขนาดนั้นนะ
อ๋อ
แม่น
ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมีชาติตระกูลดีขนาดนี้
<laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกไอ้อันแน่
เออได้อยู่ เออ
<laughs> มุกขำๆ
เออ
แต่ก่อนตุ้ยกับครอบครัวล่มร่ำรวยเนาะแต่ว่าล่มละลาย
แมนแล้ว
มีให้ล่มละลายอยู่อะตุ้ย
มีอยู่
ข้อยนี่บ่เคยล้มละลายเลยเพราะบ่รวย
มีอย่างให้ล้มละลายผมบ่ฮู้คือกัน โอเคเนาะ
อดมือกินมืออยู่
เป็นจั่งใดอันนี้เรานำ
ได้อยู่
ปลอกปลอกปลอกสบายสบายเนาะนั่งกินชิวๆ
เออ บรรยากาศดีธรรมชาติดีลมเย็นดีนะ
แม่น
เย็นดี
ไม่ร้อนแต่ว่าลมมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงแต่ว่ามีห้องน้ำให้อาบตรงนี้
เหนียว
เราต้องอาบน้ำก่อนสินอนเราต้องอาบน้ำดีๆแล้วจึงสิค่อยนอนเนาะคันว่าอาบน้ำตอนนี้เดี๋ยวก็เหนียวคืน
ประเทศไทยดีอย่างคือจะไม่มีเรื่องใครมาทำร้ายยิ่งภูเก็ตอ่ะจะไม่มีเรื่องพวกนี้เด็ดขาด
แม่น
เรื่องผิดกฎหมายเรื่องอะไรไม่มีเพราะว่า เป็นเมืองที่จะไม่ให้เสียชื่อเรื่อง
การท่องเที่ยว
การผิดการเที่ยวคือถ้าผิดกฎหมายหรือกระทำอะไรคือ มีโทษหนักโดยเฉพาะคนท้องถิ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คือ
เออ
ปลอดภัย ถ้ามาไม่
แล้วนักท่องเที่ยวเราไปนี่เขา take care เราดีนะ
ใช่ ถ้าเจอตำรวจเนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่าอะไรนะคือเขาถามอะไรได้เลยเขาจะไม่มีมาอะไรหรอกคือรับรองว่ามาเที่ยวสนุกอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรเลยมีตังค์อย่างเดียว
แม่น โอเค เพราะ แม่นตังค์อะมีไหม
ถ้ามีตังก็มาได้ถ้าไม่มีตังก็หาคนที่พึ่งบารมีได้ก็พอ
อย่างเช่นคุณ
เจ้าว่าที่หมายถึงใคร
หมายถึงใครพี่อันแน่ร้อนนะเนี่ยพี่อันแน่ร้อนนะเนี่ย
<laughs> จางเซ
ตอนใจ ต้องเก็บขี้เหงื่อเด้อ
เดี๋ยวเราเก็บให้อ่ะก็คือจางมันก็ถ้ามันอ่ะจางอ่ะจางแล้วมีงั้นนะ
เติมได้นิดหน่อย
จางแล้วเติมน้ำยัง
เออ
เอาบ่อะ
เออ
ไม่
แปดคนเนอะ
มันข้นโพดเด แล้วมันกระจางอีก
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาละจางก็เอาให้เต็มเลย
มา
เต็มเลยเต็มเลย
โอ้เผ็ดเด้อ
ซดน้ำก็อร่อยนะ
ลองเผ็ดเด้
เสาะกาวขนาดตั้งไว้เนี่ย
อ ก๋วยเตี๋ยวอุบลหากินได้ยากนะ
กินที่ภูเก็ตด้วย
อาณา
กินที่ภูเก็ต
อานาอานาคืออะไร
อันนั้นก็คือแบบ
อานา
อาณา
พี่อันเนี้ยฟังตลอดอันนะ
อานา
<laughs> ไม่อานะ
อานา อานานี่บ้านพี่หมายถึงว่าเป็นน้องของพ่อเงี้ย
<laughs>
อานา
อันนะ
อ้าวก็ต้องพูดเรื่อยเลยอานาเขาอะไรวะ
ที่เราก็พูดเหมือนกันอูก็พูดเหมือนกัน
เก็บแล้วอู
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับยวนอุบลมากินอยู่อานา
พี่อันเนี้ย อร่อยแล้วนะ
ไม่ต้องจบ
ภูเก็ตเนาะทุกคนเนาะ กินอยู่เกาะภูเก็ตกินอันนี้เลยวะ
เออ
ข้าหม้อเลยวะ
คาหม้อเลยเนาะ
โอ้โ
จะไปล้าง
เจ้า
ห
ถ้วยอย่างยุ่งยาก
ถือว่า เออ
บ่ถือค่อยบ่ถือ
เจ้ามีคนคานเต็นท์นอนตรงนั้น
เนาะ เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้ทุกคนเห็นบ่
ตอนแรกวันนี้เรานอนคนเดียว
มันสิมีคนมากางเต็นท์นำเนาะเขาเจ้าก็ขี่รถจักรมาแล้วก็ ฮอดจำนวนแล้วเขาเจ้าก็มานอนฮอดยามเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวเนาะทุกคนประหยัดค่างบเพราะว่า
30 บาทเอง
ค่างบก็ถือว่าเติบนึงประหยัดการท่องเที่ยวได้หลายเนาะอันนี้คือการท่องเที่ยวการ
จะนอน 30 บาทจะคืนละ 30หรือ3,000เราเลือกเอา
ท่องเที่ยวของแท้ เอา30ดีกว่า
ถ้า3,000ก็มาม่าก็ยังไม่พอกิน
<laughs> เอาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเพื่อแบบว่า
เอาเดี๋ยวอูไปเอา
ไล่หนึ่งค่ามาม่าเส้นหนึ่ง
เอาซิมเบิงนี่เก้าซิมเบิงปะต่อย
<laughs>
ยังไม่ได้ซิมจ้ะ
อันน่าเหมือนมาม่า
เป็น อันนะ โมเมนละค่ะอันนาเป็นคำอุทาน
เหมือนมาม่าเหมือนเขาเรียกว่าไม่ใช่มาม่า
นี่พี่แน่เราก็มีมีดนะ
เออ
โอ
เออ
้
เจ้าเราเจ้ามาเจ้าไม่ได้ตัด เฮ้ยมันยิงก็อร่อยแล้วเส้นเนี้ย
เอาพี่แน่
เอาเลยบ่นี่
เอาเปลือยเอาสิ
เอาเลยตัวอะ
เอาเลยอุคำเอาเลยเอาก่อน
โอเคเนาะค่อยเอาก่อนเด้อ
ลองชิมนี่เส้นเหนียวนุ่มขนาดไหนวะซับเจ้าอุบลนะ
โอเค
เออเส้นเหนียวนุ่มนี่เมื่อกี้อุคำว่าแข็งนะต้องต้มนานๆหน่อย
มันต้องต้มมันโดน
ที่จริงมีเขาก็มีอีกเลย
แท้จริงมันต้อง
มาม่า
พี่ว่าต้องเผ็ดๆกันนี้ก็ดีแต่มันก็ดูดีแต่ว่าพี่ว่ามันเผ็ดน้อยนะ
โอ้พี่แน่คือไหลบ่
มันก็
แซ่บๆคืออันนั้นแกงแมงเขา แกงแมงนี่แซ่บอีหลีก็เนาะ
หมดเลย
บ่เหลือเลยน้ำกับบ่เหลืออูหูบจนเบิด
แซ่บแฮง
โอ้เส้นเหนียวดีนะ อ๋อเออเหนียวนุ่มดี เอามากิน ดูร้อนๆเลยสดชื่นเลย ที่นี่อากาศเย็นนะฝนตกด้วยนะ
แล้ว
แล้วก็มีลมตลอดแล้วก็เย็นแต่เขาบอกว่าจริงๆที่นี่ไม่มีหน้าหนาว
มันแล้ว คือจะหน้าฝน
หน้าฝนกับหน้าร้อนกลางคืนแต่อากาศเย็นๆ
อร่อยไหมอูคำถ้าอร่อยก็มาจับกล้องผมด้วย
ให้เจ้าของช่องก็ชิมมาเถอะ
อืม
น้ำบ่ได้สดที่บอก
บ่ได้สดกินเลย ใช่บ่
แซ่บ
ฮ้อน
อันนี้หมดไปยังเราซื้อมากี่ถุงอะ
อร่อยมากเลย
ซื้อมา3ถุง
พอดีเลยนะ
พอดีคนละถุง
เรามีอย่างอื่น
แล้วยังมีมาม่าอีก
จัดเต็ม กี่ห่อก็ไม่รู้
อ้าว คนตายอ่ะ
พูดดีๆใต้นะ ใต้นะยายานะ
คนตาย
ต้องให้ตุ้ยพูดใต้ให้ดู ฟังทันไหม
วันนี้ผมจะมาแร่งตายนะ แร่งตายกินก๋วยจั๊บญวน
โอ้
เฮ้ยพี่แน่พูดหน่อย
ไม่ได้พี่ไม่กล้าพูดพี่อาย
พี่แน่พูดไม่ได้ <laughs> อ๋อคุณตุยอร่อยไหม
พี่พูดลาวดีแล้ว
สุโกย
เอาหมดไอ้ตัวค่อยยังไม่ได้กินซ้ำ
เอา เจ้ากับที่ไปยัง
เอา ไปกินก่อน
เอาเงินด้วยกันดีกว่า
ไป
มาอุคำ
พอแล้ว โห ตอนนี้เรากำลังจะกางเต็นท์นอนเนาะ
หาที่รับที่นอนเหมือน
อันนี้เต็นท์อู้เนาะอันนั้นที่นอนพี่แน่เป็นหัวหน้าเผ่าให้ยู่สูงเนาะ
ดึกละ
คอยดูความปลอดภัยให้
<laughs>
ผมปลอดภัยเอาตัวรอดคนเดียว เสียมากเลยกินทั้งลูกพี่
เสือมากินทางลุ่มพี่หมดละทางเทิงเอาตื่นมาบ่เหลือหยัง ไอ้ต้ยกำลังจะกางเต็นท์ของต้ยเนาะ นอนริมทะเลนะทุกคนฝั่งนั้นก็จะเป็นทะเลแล้วเนาะ
นอนสบายสบายมื้ออื่นเอาบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่ง
คุณอย่ากองก้นใส่กล้องสิ <laughs> โอ้โหดูสิใครอยู่ข้างในเอ่ย พี่แน่อาจจะบ่เห็นมุมตัวเองอยู่มองนี้เด้ <laughs>
นี่มีกำลังนวดหลังอยู่
เออ
เออที่เน่งๆยังบ่แม่นอย่างเดียวทุกคนเครื่องนวดหลัง
นอนนวดหลัง
ป๊า
คิดว่าหายใจบ่แม่นติ
ด สบายเท่านี้ก็บ่มีละพุ่นน่ะอันนี้เป็นขั้นใดเฮือนพี่อันแน่เด้อ1 2 3 4 5 6 7 8ขั้น
แอร์ข้างในด้วย
นี่มีแอร์อีกป๊าดติโท
เปิดพัดลมเย็นสวยๆ
ไม่เอาแล้วมีเครื่องอย่างอยู่เทิงหั่น โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยไป
ไป
โอ้ตัวมื้อนี้ดาวหลายเอาไง
เนาะมื้อนี้เราสิไป ย่างริมทะเลหน่อยนึง
ตอนกลางคืนเนาะ
เพราะว่าบ่เคยเจอบ่ได้เคยสัมผัสบรรยากาศตอนกลางคืนปานใดเพราะว่าโอ๊ยปานใดดอกบ่เคย
บ่เคยเลย
บ่เคยเลยไปย่างริมนิดนึงก็สิกลับเนาะเพราะว่ากลางคืนนี่ค่อนข้างว่าอันตรายเนาะ
แม่น
ไปย่างริมๆนิดนึงประมาณ 3-4 นาที5 นาทีก็กลับละอยากเจออยากสูดบรรยากาศซื่อๆไป
โอเคไป
ไปติ
โอ้โห ใครวะเนี่ย
ทุกคน
น้ำทะเลขึ้นแท้ขึ้นว่า
บรรยากาศกลางคืนเป็นตาย้านเลยทุกคน
เนาะเป็นตาย้านเว้ยอู้น้ำขึ้น
ขึ้นบ่ใกล้หลาย
แม่น
เป็นอย่างว่ากลางคืนน้ำขึ้นหลายทุกคน
ด้วยโลกมันเอียงไงด้วย
เอียงอีหลี
โอ้ยโลกมันเอียงโลกมันหมุนนี่
เพราะว่าตอนนั้นนะ
มือสวยนี่
สวยนี่ไอ้แน่ยังนั่งอยู่กับน้อยนะเขาลุกอยู่
แม่น
แต่ว่ากลางคืนมาก็คือเอียงวะมันมาขึ้นมาฮอดพี่เลย
นี่เบิ่งแน่เอียงเอียงเอียงไปทางหน้า
ย่างไปได้หนึ่งบ่
เอียงเอียงบ่บ่ยางบ่ยางเอียงเนี่ย
ย่างไป
บ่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 
เบิ่ง
โอ้โหตัวมันขึ้นมาพี่เลยตัว
เบิ่ง
เดี๋ยวจะเอียงดีๆมัน
เราสิพาทุกคนไปเบิ่งใกล้ๆหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะกะสิมืดๆนิดนึงเด้อแต่เราบ่กล้าเข้าใกล้หลายดอก
ขึ้นแหงเลยตัว
ขึ้นหลายอีหลี ขึ้นหลายจนเป็นตาย้านเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวตอนเดินมันจะขึ้นพอพี่ตัว
ฮะ
ตอนเดินมันจะขึ้นพอพี่
เนาะมันอาจจะขึ้นฮอดได้เนาะ เดี๋ยวก็ยืนอยู่นี่แป๊บเดียวนึง นี่ทุกคนปกตินี่ตอนสวยเขายังไอ้แน่ยังมานั่งอยู่พี่อยู่ แล้วก็ มันจนมาฮอดพี่ละน้ำป๊าดสิโถ ขึ้นหลายพี่ลึกขนาดเนาะ ไปทุกคนไว้เจอกันมื้ออื่นตอนเช้า มัวๆเนาะ <laughs> เช้าเนาะทุกคนเนาะ เรียบร้อย จักหน่อยเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเที่ยวเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่แคมป์ทะเลก่อนแล้วก็จึงสิเดินทางออกไปต่อเนาะ ยังบ่ทันเมียนเครื่องเมียนของเทื่อไอ้แน่กำลังไปอาบน้ำเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา กำลังสิ 7 โมงเช้าเนาะ อยู่บริเวณแคมป์ฝั่งทะเลนะนี่ โอ้นอนเมื่อคืนนี่นอนสบายดีเลยแต่ว่า ลุกปวดเบากลางคืนแล้วก็เลยแบบ คันได้ลุกกลางคืนตัวเป็นคนที่แบบคันได้ลุกกลางคืนแล้วมักสิตื่นสวยเนาะทุกคนเนาะคันบ่ลุกจำเช้าแล้วมันโอเคแล้วไปเลยเนาะแต่ว่าตื่นตอนเช้านี่ก็ประมาณ 5 โมงเช้านี่ล่ะ ลุกไปเทื่อนึง ก็เริ่มเห็นคนมาออกกำลังกายเลยแต่ตอนเช้าๆพุ่นน่ะเนาะ นี่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าๆเขาเจ้าก็เริ่มออกมาออกกำลังกายมีหลายๆท่านหลายๆคนก็ได้เริ่มมาแล้วเนาะ ทั้งขี่รถถีบทั้งย่างทั้งแล่น มีครบเซตเนาะอยู่นี่เพราะว่าอยู่นี่เป็นอุทยานเนาะหรือว่าสวนสาธารณะนั่นแหละเนาะโอ้ยสวนสาธารณะกับอุทยานมันคนละแบบกันเลยเด้เนาะ คนละแบบคนละเรื่องกันเลยแต่ว่าอันนี้กลายเป็นแบบว่าอุทยานอยู่ใกล้ๆบ้านว่าซั่นซะอยู่ในตัวเมืองเฮ็ดให้มีคนเข้ามาออกกำลังกายเป็นจำนวนหลวงหลายเลยก็แล้วก็สิมีแบบวิวธรรมชาติมีวิวทะเลมีวิวต้นไม้แล้วก็ วิว หลายๆอย่างที่มันเหมาะเนาะลมรวงเย็นดีขนาดแล้วก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้คนแบบ มักมาย่างเล่นในช่วงเช้าๆแบบนี้เนาะนี่ เมื่อคืนนี้น้ำขึ้นแรงขนาดเนาะทุกคนเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าขึ้นหลายปานใด อ๋อแต่ตอนนี้ก็สูสีกับเมื่อคืนเลย แต่ที่จริง ถ้าช่วงแลงๆมันสิหลุดไปหลายเดะเนาะช่วงแลงๆเนาะช่วงเช้าก็ถือว่าน้ำยังหลายอยู่ นี่ แคมทะเลเลย บรรยากาศตอนนี้ ก็ ตอนเช้าๆเนาะคลื่นแฮงขนาดทุกคน เพราะว่ายามนี้ลมแฮงเนาะ ลมแฮงคลื่นแฮงที่จริงเมื่อคืนนี้นะคือน้ำมาประมาณพี่เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะ ขึ้นมาหลาย ลมบักหลายๆบรรยากาศ เนาะทุกคน กะสิมีประมาณนี้แหละทุกคน ที่ว่าเรามา หลิ้นมาเที่ยวนี่ยนต์ก็กำลังขึ้น เพราะว่าใกล้สนามบินเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละ มีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ